สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับ ritter sport cocoa selection 81%นะครับ ก็สาเหตุที่ซื้อมาตรงนี้นะครับ มาจากคำว่า Extra Intense with Cocoa from Ghana นะครับ ความจริงอ่ะถ้าเกิดเราต้องการกินนะครับช็อกโกแลตที่อร่อยนะ มันต้องมาจากพวกกาน่าพวกเปรูนะครับ ไม่ใช่จากพวกยุโรปนะครับ เพราะว่าโทนแถบนั้นเน่ยเขาจะผลิตโกโก้ที่มีคุณภาพได้มากกว่าโซนยุโรปนะครับ อันนี้ครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ผลิตเยอรมันด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่าเยอรมันนะครับต้องไปสั่งนะครับ โกโก้จากกาน่าเข้ามาดังนั้นเนี่ยไอ้โซนแถบๆนั้นนะกาน่าเปรูเนี่ยเขามีคุณภาพโกโก้ที่ดีกว่านะครับแต่ที่สำคัญนะเฮ้ยอยากจะลองชิมนะครับว่าของเยอรมันว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างพวกเยอรมันสวีเดนและเนเธอร์แลนด์นะเป็นประเทศที่เหมาะกับการปั่นจักรยานมากนะครับบรรยากาศเขาดีๆนะครับโดยส่วนตัวพี่ก็อยากไปปั่นจักรยานที่นั่นเหมือนกันนะครับโอเคครับก่อนกินอ่านส่วนประกอบกันนะครับในนี้เขาเขียนว่าเป็น cocoa mass 68%นะครับน้ำตาล 16%แล้วก็ cocoa butter 16%นะจ๊ะโอเค เดี๋ยวมาชิมกันนะครับว่ารสชาติโกโก้ช็อก dark chocolate ของเยอรมันเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ นี่แกะมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเฮ้ย ข้างในอ่ะ คือจะต่างจากของเราอย่างชัดเจนนะครับ คือว่าถ้าเกิดในวัฒนธรรมของต่างประเทศเนี่ยเขาจะมองนะว่าเฮ้ยไอเนี่ยมันเป็นเขาเรียกอะไรครับผม packaging ดีอยู่แล้วนะ ดังนั้นนะครับเขาก็จะมีเรียกว่าเป็นชั้นเดียวนะครับ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมการกินที่ต่างจากของประเทศไทยนะครับ ของประเทศไทยนะครับ เห็นไหมครับว่าเวลาเรากินแกะมาอย่างเงี้ยปุ๊บข้างในตรงเนี้ยจะไม่ใช่เป็นโกโก้นะจ๊ะ มันจะต้องเป็นซองอีกชั้นหนึ่งนะครับว่าเพื่อกันความสะอาดแต่ต่างประเทศบอกว่าเอ้ยก็มันสะอาดอยู่แล้วอ่ะก็ให้ดูนี่เป็นตารางเป็นช่องๆนี้เฮ้ยที่สำคัญกลิ่นโกโก้ดีมาก คือกลิ่นแบบ dark เลยอ่ะคือ กลิ่น dark แบบดีมากๆ ใครที่เป็นสายชอบกิน dark chocolate แบบพี่อันนะครับ เราจะรู้เลยเฮ้ยเนี่ยเกรดดีกลิ่นหอม โอ้กลิ่นฟินฟินนะครับฟินถ้าเกิดใครชอบกิน dark chocolate เนี่ยจะฟินโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ ตึงนี่ ตึงเรื่องของเรื่อง กินแล้วเขาบอกว่าค่อนข้างที่จะ ฟินนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ย ความเป็นโกโก้แบบ dark โกโก้ก็ยังแบบ ยังไม่ค่อยแบบอะไรขมเท่าไหร่นะพูดตรงนะแบบว่าถึงแม้ 81% น่ะถ้าเกิดมันมีรสชาติความขมเยอะกว่านี้ก็ดีนะครับ แต่ว่า ตัวเนี้ย มันเหมือนกับมีความขมกับความฝาดเข้ามาด้วยกัน และที่สำคัญ แน่นอนครับกับการเป็นงี้ไม่ค่อยหวานนะจ๊ะดังนั้นเนี่ยใครที่ไม่ชอบกินหวานแล้วชอบขมๆแล้วก็ฝานๆเฟื่อนๆเนี่ยจะได้นะครับคือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าโกโก้พวกนี้ถ้าเกิดใครคิดว่าเฮ้ยพวก 81% เนี่ยมันจะขมแบบพี่อันแบบมันจะขมแบบไอ้พวกมะระหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ มันจะมีความขมความฝาดออกมาด้วยนิดนึงนะครับถ้าขมล้วนๆแบบมะระจะ ไม่มีนะครับ มันจะมีขมแล้วก็ฝาดเฝื่อนๆออกมานะครับ ก็โอเคนะครับ ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าโกโก้ที่ดีนะครับ ที่เขาบอกว่าโกโก้เพื่อสุขภาพเนี่ย มันจะต้องใส่น้ำตาลน้อยนะครับ คือคุณจะต้องกินโกโก้แบบ 70%ขึ้นนะครับ ก็ถึงว่าเรียกว่าโกโก้สายสุขภาพนะครับ อันนี้ก็ 81% ก็ถือว่าเป็น dark cocoa ที่ดี คือมันได้รสชาติแบบเขาเรียกว่าขมและเฝื่อนเข้ามา ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครชอบกิน dark chocolate แบบสายขมนะ อย่าซื้อตัวนี้ แต่ถ้าเกิดคุณชอบกิน dark chocolate ความขมและมีความเฝื่อนมานิดนึงนะครับ ตัวนี้ได้นะครับ อันนี้มันไม่ถึงกับขมแบบเข้มแบบสีดำนะครับ มันมีแบบเหมือนสีเทาๆนิดนึง แต่ก็จะไม่ออกหวาน นี่คือข้อดีของ dark chocolate ที่เป็นแบบ 70% up นะครับ โอเคครับ ก็ อร่อยครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับ กับโกโก้ selection นะครับ สาเหตุที่ซื้อมาก็เพราะคำว่า selection นี่แหละ โอเคครับเพื่อจบการดูคลิปนี้แบบเพียงเท่านี้นะครับ ชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ